ก็สวัสดีนะครับพี่เพื่อนๆครับ นะก็สวัสดีเด้อพี่สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม นะก็ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ่อหวีนะครับ ก็มางานศพนะครับผม ก็งานศพไม่ใช่ใครอื่นไกลก็คนใกล้ตัวผมนั่นแหละ นะทีมงานลูกน้องผมเองนะครับพี่ๆนะ ก็ นะรู้สึกว่าเดือนนี้คนจะเสียชีวิตกันเยอะมากเลยนะครับ นะไม่ใช่แค่ญาติผมที่เสียชีวิตเห็นแบบเพื่อนๆผมญาติเขาก็เสียชีวิตกันก็ เยอะเหมือนกันเดือนนี้คนเสียชีวิตกันเยอะมาก นะแล้วก็ อ๋อนี่ก็ญาติผมอีกคนหนึ่งนะครับนะทีมงานของผมคนหนึ่งก็เพิ่งเสียชีวิตไปนะครับพี่ๆนะสาเหตุที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเนื่องจากว่าจมน้ำนะครับผม นะไอ้เขื่อนหลังบ้านไอ้เขื่อนบนบ้านผมอะอ่างเก็บน้ำห้วยคอกหมูอะพี่ คนตายบ่อยมากจริงๆคนตายบ่อยมากอ่างเก็บน้ำห้วยคอกหมูบ้านผมอะนะมันเป็นเขื่อนนะพี่นะ ทุกปีอะคนตายแบบ 2-3 คนตายกันทุกปีเลย ไอ้เขื่อนข้างบนบ้านผมอะแล้วแบบวันนี้ล่าสุดก็ ญาติผมก็เสียชีวิตไปนะครับ เสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำครับพี่ๆจมน้ำตายนะครับผม เดี๋ยวให้ดูอันนี้นะครับ นี่นะพี่นะ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศ งานศพนะครับ ผมเนี่ยเพิ่งมาถึงนะครับ นะ ก็เมื่อวานไปนอนรีสอร์ทมา วันนี้เพิ่งกลับมาถึงบ้าน กลับมาถึงบ้านก็เย็นๆแล้วก็ได้ข่าวว่า นั่นแหละ ญาติเสียชีวิตนะครับ นะ ก็เพิ่งเสียวันนี้เลยจมน้ำตายนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เพิ่งได้มางานศพนะครับ นะ ก็ไม่ได้ช่วยงานศพไม่ได้อะไรเขาเลย เพิ่งมาถึงเนี่ยแหละ เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งไปถ่ายคลิปมาเสร็จนะครับ นะ เพิ่งไปล่าผีมาเสร็จเมื่อกี้ ก็ เพิ่งกลับมาถึงเลยเนี่ย นะ ใครนอนเฝ้าศพคะ ก็ญาติๆพี่ ก็ญาติๆเพื่อนเขาแหละ นะครับ <coughs> เสียใจด้วยนะลูก ครับพี่ ครับครับ นะ ปอบแดกตายหรือสอน <chuckles> ปอบแดกไม่ได้ตายพี่ ก็ ทีมงานผมเนี่ยแหละ ญาติๆเนี่ยแหละครับนะ ก็เสียชีวิตไป นะ ก็ ผมยังไม่แก่นะพี่นะ ตัวผมเองเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่ ยังหนุ่มอยู่ ยังไม่แก่นะ แต่ว่ารู้สึกว่าคนรอบข้างเนี่ยจะล้มหายตายจากไปทีละคนทีละคน เออ ไม่รู้ว่า ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ สาเหตุ ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันเป็นเพราะว่า เราไปเล่นกับสิ่งลี้ลับอะไรพวกนี้หรือเปล่า นะ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ถึงคิวผม ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใช่ ก็สาเหตุที่แบบ คนรอบข้างผมแบบล้มหายตายจากไป ก็อาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นกับสิ่งลี้ลับแรงไป เล่นกับสิ่งลี้ลับมากไปหรือเปล่า แถมเมื่อกี้ ผมไปไลฟ์สดล่าผีมานะ พาพี่ต้นไปล่าผี แล้วพี่ต้นเนี่ย จุดธูปกี่ดอกนะ 11 ดอกหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 11 ดอก จุดธูปขอขมาผี แต่ว่าทีนี้ธูปมันติดแค่ 10 ดอก มีดอกหนึ่งที่ธูปไม่ยอมติดพี่ จุดยังไงก็ไม่ติดนะครับผม นะ จุดธูปขอขมาผีนะครับ ที่เราเข้าไปถ่ายเสร็จ เราก็จะกลับ เราก็จะขอขมานะ ไปกับพี่ต้นนะครับเมื่อกี้ วันนี้นะครับผมไปล่าผีมีเพื่อนไปด้วยนะครับ นะ แต่ว่าทีนี้พี่ต้นเขาจุดธูปขอขมาผี นะ แต่ว่าทีนี้ธูปมันติดไม่หมด นะ ไอ้แบบนี้เราก็คิดได้นะพี่นะว่าผีเนี่ย ผีสัมภเวสีเนี่ยเขาไม่ยอม ไม่ให้อภัยหรือเปล่า ธูปมันถึงติดไม่หมด แบบนี้มันก็คิดได้เหมือนกันนะครับ นะ เสียใจด้วยนะน้องสอนครับพี่ครับ นะ แล้วงานศพเมื่อไหร่ล่ะ <chuckles> ก็เพิ่งตายวันนี้เลยพี่ เพิ่งตายวันนี้ แล้วก็จัดงานศพวันนี้ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง จะ2 วัน แล้วก็เผาเลย นะ อืม อืม ครับ มันก็หวิวๆเหมือนกันนะพี่นะแบบคนใกล้ตัวเราแบบ หายไปตลอดกาลน่ะไม่ได้เจอกันอีกแล้วอะเออ ความรู้สึกมันก็แปลกๆเหมือนกัน นะ ใช่ จากคนที่แบบเคยเจอกันบ่อยเจอกันแทบทุกวันสนุกเฮฮากัน มาวันหนึ่งแบบเราไม่มีโอกาสได้คุยได้เจอกับเขาแล้วอะ เออมันก็แบบหวิวๆแปลกๆเหมือนกัน อืม นะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่คนเราหนีไม่พ้นความตายกันอยู่แล้ว นะจะเก่งจะดีจะรวยมีจนแค่ไหน หนีไม่พ้นความตายกันจริงๆพี่อืม ใช่หนีไม่พ้นเลย อืม เนาะก็ นั่นแหละทางที่ดีอะคนเราตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยยังมีกันและกันอยู่ก็ อย่าพยายามอย่าไปทะเลาะกัน นะเพื่อนถ้าเป็นเพื่อนบ้านก็ช่วยเหลือกัน นะ อืม นะยิ่งพ่อยิ่งแม่เราเนี่ยเราต้องยิ่งทำดีกับท่านไว้เลยนะครับนะเพราะว่า เขามีเวลาอยู่กับเราได้ไม่นานหรอก ก็ตอนที่ท่านยังอยู่เราก็ควรจะนั่นแหละ ดูแลปรนนิบัติท่านดีๆ อืม อืม นะแต่ว่าสาเหตุทั้งหมดทั้งมวลผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่านะพี่นะ ไอ้ที่แบบคนใกล้ตัวผมล้มหายตายจากไปเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่า ผมไปเล่นกับสิ่งลี้ลับอะไรเงี้ยไปลองของอะนะ ใช่เราไปท้าทายแบบท้าทายผีอะ อืม ใช่ผีมันอาจจะทำเราก็ได้อาจจะเล่นเราก็ได้ เออไม่รู้ว่ามันจะมาถึงคิวผมเมื่อไหร่ <chuckles> นะ นะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมทำ ตอนแรกผมทำรายการเดินป่าใช้ชีวิตรอดในป่า ที่ผมตัดสินใจมาทำคลิปล่าผีก็เพราะว่า ผมอยากจะให้พี่ๆทุกๆท่านนะครับนะได้รู้กันว่า มันยังมีโลกหลังความตายอยู่คนเราตายไปแล้วไม่สูญจริงๆพี่ นะก็อยู่ที่บุญที่บาปเรา ที่จะนำพาเราไปนะครับนะเราทำดีเราก็นั่นแหละเราก็ไปดีเราทำไม่ดีเราก็ลงนรก เนาะ อืมต้องเชื่อก่อนว่าเราตายไปแล้วไม่สูญนะครับผม อืมๆอยู่ที่บุญที่กรรมครับ เออ อืม จ้ะสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวโอเคครับพี่ๆก็เดี๋ยวขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้เด้อ นะครับนะยังไงก็ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีคลิปให้ชมกันนะครับพี่ๆนะพรุ่งนี้เช้ามีคลิปให้ชมกันเด้อก็พาพี่ต้น ไป บุก ไปบุกอันนี้บุกวัดร้างนะครับนะ เจอดีด้วยอืม โอเคนะพี่นะบ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับ โอเค